และนี่ก็คือขวดใส่ซอสโชยุ 4 ขนาดจาก Samurai Kitchenware ขนาดแรกจะเป็น 15 มิลลิลิตร ขนาดที่ 2 คือ 30 มิลลิลิตร และขนาดที่ 3 คือ 48 มิลลิลิตร ขนาดสุดท้ายคือ 8.2 มิลลิลิตร ซึ่งเป็นรูปปลานะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูวิธีการใช้งานกันเลย นี่ครับ เริ่มต้นจากเปิดฝาออกแบบนี้เลย จากนั้นก็บีบซอสโชยุที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปในขวดได้เลย ซึ่งตัวนี้จะเหมาะสำหรับร้าน Delivery ที่ต้องการใช้เป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งเราจะขายเป็นแพ็คนะครับผม เสร็จแล้วก็ปิดฝาเดี๋ยวผมทำให้ดูกันอีกรอบหนึ่งดีกว่า นี่ครับ เปิดฝาได้เลย จากนั้นก็บีบซอสลงขวดเราได้เลยครับ ผมขอบอกเลยว่าบีบง่ายมากๆ ใช้เวลาแค่นิดเดียวประหยัดเวลาไปได้เยอะเลย และเมื่อเสร็จแล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อมากันดีกว่า ซึ่งตัวนี้จะไม่เหมือนเพื่อนนะครับ ซึ่งตัวนี้จะใช้วิธีการบีบและจุ่มลงไป ซอสก็จะเข้าไปในขวดแบบนี้เลย เมื่อเสร็จแล้วก็ปิดฝาได้เลยครับ นี่ ซึ่งถ้าหากใครสนใจขวดซอสโชยุสามารถทักหาได้เลยที่ Samurai Kitchenware แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย